การอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ต้นดอก
สี่เหลี่ยมลูกเบาเอาไหม
โอเค อุปกรณ์สำคัญ สีต่างๆนั่นเอง ทำกันเลย เอาอย่างนี้นะ
ไม่เกิน ถ้าถุงซองมาซ่อนไหม
หกเหลี่ยม เดี๋ยวตัดไปตอนได้เลย
ไม่เห็นกินออก
ได้แล้ว เดี๋ยวขยับไปทิ้งก่อน
มาตรงนี้
นี่ เอาบอร์ดสีนี้นะ ประมาณนี้หรือจะเอาบอร์ดสีอื่นก็ได้ ตัดประมาณไม้บรรทัด2ไม้บรรทัดเลยนะ โอเคนะ โอเคแล้วเราจะข้ามไปตอนเอาเตรียมอุปกรณ์นะ เฮ้ย เราลืมกาวไปอ่ะ อย่าลืมเตรียมกาวด้วยนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปตัดต่อก่อน